ล่าสุดแบบน้องเต้นแข่งกับกูอีกขอหนึ่ง
อ้าว
step ได้ปะ
ถามจริงตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลย
มันยังไม่พร้อมนะ
อ๋อยังไม่ใช่
มันยังไม่พร้อมนะ
รู้จักผมสั้นมาบ้างไหม
ผมสั้นตัดตั้งแต่ตอนมต้นสั้นสุดกันเนี่ยเท่านี้แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยตัดอีกเลยในรอบหลายปีมากทุกคนคะ เฮ้ยสั้นอยู่ เอ้ย อุ้ยทุกคนผมสั้นแล้วอ่ะเอ้ย สวัสดีค่ะพบกับช่อง BAMBOO นะคะวันนี้แบมจะไปตัดผมกันนะคะทุกคน ก็คือว่าอยากลองเปลี่ยนลุคไงไว้ผมยาวมาตลอดวันนี้อยากลองไปตัดผมสั้นแต่ก็ไม่ได้สั้นมากหรืออยากจะสั้นไปเลยก็ไม่รู้แต่จะให้เขาออกแบบนะคะที่นี่ช่างที่นี่นะคะมีทั้งช่างไทยและช่างเกาหลีแต่วันนี้เลือกช่างไทยค่ะว่าช่างเกาหลีกลัวเขาจะตัดเป็นเกาหลีเกินหน้าเราก็ไม่ได้เกาหลีขนาดนั้นไง เลยแบบว่าไปตัดสั้นขึ้นสักประมาณเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะแวะไปทำบุญก่อนศาลเจ้าพ่อเสือนะคะเขาบอกว่าต้องไปไหว้ท่านก่อนเพราะว่าปีปีที่ผ่านมาคือเป็นปีเสือ ต่อไปก็เป็นปีกระต่าย ซึ่งแบมเกิดปีเถาะดวงมันกำลังยี่สิบสี่เนี่ยช่วงเนี้ยมันก็ต้องแบบ ทำบุญจ๋าหน่อยเป็นคนทำบุญอยู่แล้วแต่ยังต้องแบบต้องทำบุญหนักกว่านี้อีกอะค่ะทุกคนชีวิตแม่งมันต้องห้ามประมาทเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ ยังไม่เคยเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทำผมแล้วนะคะมาตัดผมเมื่อกี้คุณพี่เขาแนะนำให้แล้วนะวันนี้ที่นี่มีทั้งช่างไทยแล้วก็ช่างเกาหลีนะคะทุกคนแต่แบมเลือกที่จะตัดกับช่างไทยนะคะเพราะว่าช่างเกาหลีน่าจะสนทนากันลำบากนิดนึงก็ไม่ได้อยากจะให้มันเกาหลีมากแต่เมื่อกี้พี่เขาแบบแนะนำแล้วว่าแบมตัดได้ออกได้แค่สามนิ้วพอเพราะว่าเดี๋ยวตัดสั้นไปอ่ะมันจะบางไปไงเดี๋ยวจะมารอดูกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสองกันค่ะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าตัดออกมาจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือว่าผมยาวแบบนี้ดีอยู่แล้วเดี๋ยวไปลองดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สระผมด้วยค่ะเดี๋ยวหนูเพิ่งสระมาเองนะอ๋อต้องสระผมใหม่เลย <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวไปสระผมก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ไปสระผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะรอตัดแล้วทุกคน
รู้จักร้านนี้ได้ไงเคยมาปะ
รู้จักร้านนี้ได้ไงคือเพื่อนแนะนำมาเพื่อนชื่ออายค่ะน้องอายนี่จะเป็นผู้แบบว่านำเทรนสุดๆมันควรไปตัดผมร้านนี้ก็ต้องไปตัดผมร้านนี้นะเธอต้องลองฉันก็เลยมาเลยจ้าที่เดินทางก็ไม่ลำบากทุกคนแถวตรงนี้อยู่ตรงแถว สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะ ร้านนี้เขาดังอยู่นะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้ให้ก็ได้เนาะ เสิร์ชชื่อไว้
รู้จักผมสั้นมาบ้างไหม
ผมสั้นตัดตั้งแต่ตอนม.ต้น แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยตัดอีกเลย ในรอบหลายปีมากทุกคนคะ ไม่ได้ตัดผมสั้นนานมากไว้ยาวตลอด คือสั้นสุดก็เนี่ยเท่านี้ ปกติเป็นคนแต่ก่อนแล้วผมหนาผมยาวมาก แล้วพอมาเริ่มโตก็เล็มๆออกเลยเพราะผมร่วงไง ทำสีบ่อยมาก อันนี้ก็ไปทำสีมาใหม่ ต้องการให้เป็นสีเทาก็กลายเป็นสีเนี้ย เดี๋ยวฉันว่าหลังสงกรานต์ฉันถ่ายรูปอะไรเสร็จฉันก็จะกลับไปสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม อันนี้ตัดรับแบบ summer ไงอยากถ่ายรูป อยากไปแบบถ่ายชุดว่ายน้ำสวยๆ แล้วก็ตัดผมสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่กล้าพูดเสียงดังมากไงมันมีลูกค้าอยู่ เลยจะพูดเบาๆก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะกลับไปหาน้องออยกับกับปอยที่คอนโด ตอนแรกนางจะมาด้วยใช่ไหม แล้วนางก็ไม่ตื่นไงเมื่อคืนแบบไปแดนๆกัน แต่สงกรานต์ปีนี้แบมก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้าน อยู่ห้องนะคะ เพราะคุณแม่สั่งไว้ว่าขอนะ ขออย่าเพิ่งไปไหนในช่วงนี้ มันเพิ่งจะแบบผ่านวันเกิดมา ก็นะ เรื่องเครียดๆมันเยอะทุกคน เลยมาตัดผมสั้นแก้เครียดหน่อยนะคะ
คะรับน้ำอะไรดีคะ
เอาแอปเปิลก็ได้ค่ะ คุณคะที่นี่เขามีบริการน้ำด้วยนะ นี่ค่ะ ฟรี ที่นี่นะคะ มีบริการน้ำฟรีด้วยค่ะทุกคนค่ะ มาทำผมเสร็จมีน้ำให้ทานแล้วก็โอเคนะ ดีเนาะ วันนี้เลือกตัดกับช่างคนไทยนะคะ พอตัดเกาหลีแล้วมันจะเกาหลีไปหน้าไม่ได้เกาหลีเลยอะ get feel ป่ะ ตอนแรกนึกว่าวันนี้คนจะเยอะมาก แต่ก็ดีแล้วไม่เยอะมากเท่าไหร่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงไง เพื่อนบอกว่าก็ลองดูเปลี่ยนลุคดูเผื่อจะดี เดี๋ยวเราขออนุญาตพี่เขาก่อน บอกพี่เขาไว้แล้วว่าขอขอถ่ายวิดีโอ เข้ามาเลยไหมคะพี่
อย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ
ที่ตัดออกคือความยาวจะเหลือเท่านี้ค่ะมันจะเป็นจุดที่เอาผมปลายแหลมๆออก
นี่ โอเค สามนิ้ว สามนิ้วก็แบบประมาณเนี้ย ออกแบบเท่านี้ ทุกคนตื่นเต้นอะ ที่นี่พี่เขาแนะนำมีแนะนำทรงให้ด้วยนะ ใช่ไหมคะพี่ ที่นี่มีออกแบบทรงผมให้ด้วยใช่ไหมคะ ใครอยากมาให้เขาออกแบบทรงผมให้เข้ากับหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เข้ากับหน้าได้เลย เห็นพี่เขาตัดอยู่ไงเลยไม่กล้าคุย
อาจจะไม่ค่อยชวนลูกค้าคุยเพราะผมมันจะเข้าปาก
มันจะเข้าปาก อุ๊ยทุกคนผมสั้นแล้วอะ สั้นกว่านี้จะแปลกใช่ไหม
เพราะเป็นคนม้วนผมใช่ไหม
ม้วนค่ะ
ถ้าม้วนจะไม่ค่อยแนะนำให้สั้นกว่านี้
จะม้วนยาก
ใช่มันจะดูไม่ balance
ใช่ๆเป็นคนชอบม้วนม้วนผม แต่ก็ไม่ได้สั้นมากเนาะ ถ้าสั้นไปเลยก็ม้วนยากใช่ป่ะพี่
เวลาม้วนผมอะมันจะหายไปประมาณนิ้วครึ่งนะแต่อันเนี้ยก็ถือว่าเปลี่ยนลุคเราอยู่นะเพราะว่าถ้าขึ้น
เฮ้ยก็สั้นอยู่
ถ้าขึ้นเลย
สั้นไหม เอ้ย วันนี้จะลอนทรงไหนให้หนู
เป็นตอนเหมือนเห็น ตามเพจร้านได้เลย
อ่าแบบเกาหลีใช่ไหม
จะไปลองสไตล์เกาหลี ลอนเกาหลีมันจะทำให้ผมเราดูหนาขึ้นแล้วก็ดูหน้าเราจะดูหวาน
หวานขึ้นใช่ปะอ่ะงั้นวันนี้เกาหลีก็ได้วันนี้เราจะเป็นสาวสาวแบบหวานๆ
ใช่
หนึ่งวันที่เขาตัดไวมากวันหนึ่งนี่ประมาณกี่คนคะพี่
สิบห้าค่ะสิบห้าสิบหก
ห้าคนต่อวันนะทุกคนรู้สึกว่าโอเคนะทุกคนมันดูเด็กขึ้นจริงๆแล้วอยากให้สั้นกว่านี้แต่ว่าพี่เขาบอกว่าอย่าดีกว่าก็โอเคนะทุกคน เมื่อกี้คิดในใจอยู่ว่าถ้าผมสั้นฉันต้องรันผมตลอดเพราะผมฉันต้องบางแน่เลยเอ้ย
ต้องความลงก่อนใช้ความร้อนไม่เกินร้อยห้าสิบ
น่ารักออกโอ้ยผมติดปากเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเลยเนาะ
แนะนำให้เอาเครื่องหนีบอะค่ะหนีบตรง ไรผมข้างหน้าด้วย ใช้เครื่องม้วนนะคะม้วนช่วงปลายผมให้เขาม้วนเข้ามา
อ่าขั้นตอนการโรผมนะคะ
ร้อนอยู่นะคะ
ที่วันนี้นะคะตัดผมด้วยและก็ได้ความรู้กับการทำทรงผมใหม่ของตัวเองด้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นลอนลอนแบบเกาหลีใช่ไหมคะ ดูเด็กลงไหมคะพี่ดาววันนี้ตัดกับพี่ดาวนะคะทุกคนใครมาร้านนี้ สามารถบอกได้เลยใช่ไหมคะพี่ว่าตัดกับช่างไทยชื่อพี่ดาวได้เลยนะคะจะได้แบบน่ารักคิคุแบบนี้ เขาดูทำง่ายอ่ะ
เข้ามาก่อน ก่อนที่จะเอาโลออกนะคะแนะนำเป่าลมอุ่นเข้าไปในโลก่อนนะ
อ่าฮะ
ข้างบนแล้วก็ตรงกลาง
ผมสั้นแล้วค่ะ เป็นไงคะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมากทุกคนคะตอนแรกอะบอกพี่เขาว่าแบบอยากได้แบบฟอๆนิดนึงเวลาลอนเขาบอกว่าลองเปลี่ยนเป็นแบบทรงเกาหลีดูไหมนี่ทุกคนดูนะคะว่าเขาทำข้างหน้าให้ด้วยแกฉันดูเด็กลงฉันดูเหมือนสิบสองตอนนี้ฉันดีนะฉันชอบตอนแรกฉันกะว่าจะเอามันสั้นกว่านี้แต่พี่บอกว่าถ้าสั้นกว่านี้มันจะลอนยากไงตอนนี้มันก็คือแบบเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทรงนี้ต่อวันอื่นนะมันฉันจะลอนได้อย่างนี้หรือเปล่าไม่แล้วรู้ไหมราคาเท่าไหร่เจ็ดร้อยบาทเองสระด้วยนะคะแล้วก็ตัดให้ด้วยคือเธอมันไม่ได้แพงมากแล้วมันเปลี่ยนลุคฉันเลยมันแบบ มันดีอะ
เอฟ ซี คุณธนัชชัย ถ้าถึงแสนวิว อยากเห็น BAMBOO
สั้นกว่านี้อีกเหรอคะติ่งหูแสนวิวเลยเหรอคะติ่งหูเลยเหรอขอให้ขอให้คลิปนี้ประมาณขึ้นวิวเยอะๆแล้วมี subscribe เยอะๆเดี๋ยวจะตัดเท่าเท่านี้ก่อนละกันเนาะเท่านี้ก่อนนะถ้างั้นอะฝากด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดนะคะ ถึงห้องแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ผมใหม่สั้นสะใจหรือเปล่า Say hi
Say hi ค่ะ
เป็นไงผมใหม่ฉัน
คนไหน
ผมใหม่ฉัน คนไหน
ได้ยินว่าหัว
ฮัลโหลมากเป็นไงผมใหม่ฉันสวยไหม
สวย
ฉ่ำๆเนาะไอ้อีปอยไปไหนเนี่ย
ฉ่ำฉ่ำ อยู่ข้างใน ไม่ยอมออกมา
ปอย ออกมาสิล่าสุดแบบน้องเต้นแข่งกับกูอีคือทุกคนทักมาใน
เออ อ้าว
story ฉันชอบน้องคนนี้มากเลยเต้นแบบฉุบฉับฉุบฉับคอหนึ่ง
จริงเหรอแม่
step ได้ปะ
ถามจริงตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลย
มันยังไม่พร้อมนะ
อ๋อยังไม่ใช่
มันยังไม่พร้อมนะ
มึงนี่คือคนยังไม่พร้อมติดต่องานน้องได้นะคะท่านน่ะ
รับรับจ้างงานงานเต้นนะคะ มีงานไหนให้อะไรนะหมอลำงานเออแห่โอ้โห
แห่นาคเซิงเออโหไปหมด
มาจ้างมาได้หมดเลยค่ะ
หมอลำ
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนค่ะ
ใครแต่งงานก็ไปเต้นนะ
ไปเต้นได้ไม่ติดไม่มีปัญหา
เออบทเบิด โยโยโย
ยศ ก็คือทรงผมอ่ะเอาอันนี้พูดจริงๆนะพูดดีๆนะ
เหมือนเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิม บอกตัดผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอ้ยแรงมาก
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแม่
ไม่มีอะไรเป็นเลยหนึ่งแสนซับก็ได้เนาะถ้าอยากเห็นฉันตัดสั้นกว่านี้ทุกคนก็กดติดตามฉันซี่แล้วก็บอกคอมเมนต์ฉันไว้สรุปไม่ได้ตัดผมด้วยนะเพราะว่าคนฟ้องไม่มีจ้า
อ่ะ อ่ะ ไม่ก็คือพี่แบบมาทักบอกหนูวันนี้ว่าแบบเออจะไปตัดผมจะไปแบบพับผมแล้วก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องแบบมีความเปลี่ยนแปลงมันจะต้องจึ้งแบบตัวแม่เออ
ฉันจะไปตัดผม แก้เซ็งหน่อย ต้องจึง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เทียบกับรูปเก่าแปะตรงนี้แปะตรงตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แปะตรงนี้
ตอนเนี้ยเพื่อนคือตั้งใจนะว่าอีแบมตัดผมสั้นต้องแบบ
เออเปลี่ยนลุคใหม่เป็นคนใหม่อะไรอย่างงี
อืมเปลี่ยนลุคใหม่ สรุปแล้วเหมือนเดิม
้เดิม
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าแสน
เดิม
sub เหมือนที่ เอฟ ซี บอกอะถ้าถึงแสน sub จะตัดสั้นให้กว่านี้
โอ้โห ยังไงก็ถึง
<laughs> ทุกคนคะถ้าอยากให้แบมตัดสั้นกว่านี้ ก็กดติดตามแล้วก็กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะถ้าสั้นกว่านี้แชร์คลิปนี้ออกไปให้ทุกคนเห็นนะคะแล้วถ้ามีคนดูเยอะแบมยอมค่ะยอมตัดผมสั้นอย่างที่บอกว่าเท่านี้เลยก็ได้ยอมตัดผมสั้นถ้าคนดูเยอะ
ทำ
ไม่แสนอะสองพันก็ได้
ตัดคู่เลยเหรอ
โอ๊ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แกช็อตแรงมาก
อะถ้าแสนหนึ่งอะตัดคู่
อ่ะได้
แสนหนึ่งตัดคู่
หนูหนูไม่ติดไม่ไม่มีปัญหา เขาตัดผมตัดแล้วสวยแต่มึงแสนนึงมึงดูหน้ามึงด้วยค่ะโอ้ย
อุ้ย อยากเห็นหน้าคนชื่อปอยป่ะเดี๋ยวกูเสิร์ชไปให้นะไปดูหน่อยซิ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  เดี๋ยวรอบหน้าได้เจอแน่คนชื่อปอยหน้าตาเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าเขาอยู่ในกล้องแล้วเขาจะไม่สวยเขาบอกตัวจริงเขาสวยในกล้อง
อ่า
อ่าอันนี้
อ่ะแต่ว่าอันนี้ก็ว่าไม่ได้เพราะว่าตัวจริงตัวจริงสวยเขาถ่ายรูปไม่ขึ้น
มาไม่ได้
เออ
หรอ สรุปเลยนะคะว่าผมทรงนี้นะคะที่อยากตัดสั้นก็ได้สั้นมาขึ้นประมาณนึงจริงๆเราก็อยากได้สั้นกว่านี้แต่ช่างบอกว่าถ้าลอนผมอยู่ก็เอาแค่นี้ก่อนถ้า
เออ
อี พี นะคะคนดูเยอะแล้วก็ Subscribe เยอะนะคะมันตัดสั้นให้ดูเลยค่ะสั้นกว่านี้อีกแบบสาวเปรี้ยวเลยค่ะฝากไว้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งร้านทำผมไว้ให้นะคะสวยมากเกาหลีเกาใจบ๊ายบายค่ะไปเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
อีพี นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย